ทำอย่างน้อยปีละครั้ง ขับไล่สิ่งอัปมงคล เรียกโชคลาภเข้ามา สวัสดีครับ มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวความเชื่อบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ ทำอย่างน้อยปีละครั้ง ขับไล่สิ่งอัปมงคล เรียกโชคลาภเข้ามา วันนี้มหาชาญชาแนลก็มีเคล็ดลับจากผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งได้แนะนำโรยเกลือรอบบ้าน ทำปีละครั้ง ขับไล่สิ่งอัปมงคล สิ่งไม่ดี โดยบ้านที่เราอยู่นั้น บางทีมันก็อาจจะมีอาถรรพ์ มีอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น และหากเข้าอยู่ไปโดยไม่ล้างอาถรรพ์ให้ดี มันอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคนในบ้านก็ได้ จะบ้านใหม่หรือบ้านมือสอง บ้านเก่าที่เราเคยอยู่แล้ว ก็ควรที่จะต้องทำอย่างน้อยๆก็ปีละหนึ่งครั้ง โดยการโรยเกลือรอบบ้านนั้น ทำไม่ยากเลย แถมเกลือเองก็ไม่แพง แม้เรื่องนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ก็จะเชื่อเอาไว้ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร อย่างน้อยก็สบายใจที่สำคัญ จะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป รับความโชคดีคืนมา ตามความเชื่อโบราณนั้น เชื่อกันว่าการโรยเกลือ จะช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล สิ่งไม่ดีต่างๆ ออกไปจากบ้าน อย่างเช่น ตามงานศพพอถึงจะมีการโรยเกลือที่ทางเข้าออกเข้าบ้าน ก่อนก้าวเข้าบ้านได้ หรือจะเอาเกลือผสมน้ำ แล้วใช้อาบก็ได้ โดยลดตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าเลย แล้วทิ้งไว้ห้านาทีค่อยล้างออก แล้วก็อาบน้ำสระผมเป็นปกติ และอย่าลืมพรมน้ำมนต์ตบท้ายด้วยนะครับ การล้างอาถรรพ์ในบ้าน บ้านไหนกำลังอยู่แล้วมักมีปัญหา โดยเฉพาะบ้านที่ซื้อแบบมือสองมา รวมถึงรถยนต์มือสองด้วย อย่าลืมทำการล้างอาถรรพ์ก่อนที่จะเข้าอยู่ หรือว่าก่อนถ้าเป็นรถยนต์ก่อนที่จะเอามาใช้งาน ครอบครองเป็นเจ้าของ โดยการเอาเกลือเม็ดมาผสมกับเศษเงินจะกี่บาทก็ได้ จากนั้น นำไปโปรยหว่านให้ทั่วบ้าน หรือรถยนต์ได้เลย จากนั้นทิ้งไว้ข้ามคืน ตื่นมาค่อยเอาผ้าขาวมาห่อ แล้วนำไปไว้ที่วัดหรือโคนต้นไม้ใหญ่ อาจจะเป็นต้นโพต้นไทร ตามบริเวณวัดก็ได้นะครับ หรือโคนต้นไม้ใหญ่ก็ได้นะครับ ทำไว้เลยดีกว่าไม่ทำอะไร สำหรับเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าเกลือก็ยังมีดี ที่ช่วยดึงดูดเงินทองโชคลาภ เข้ามาในบ้านด้วยนะครับ และสามารถขับไล่สิ่งไม่ดีต่างๆ ออกไปได้ ใครที่ทำมาแล้วก็ ก็อย่าลืมทำการล้างอาถรรพ์ให้เรียบร้อย เพื่อ คนในบ้านมีความสุข และมีเรื่องราวดีๆ ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความเชื่อ เป็นวิธีการล้างอาถรรพ์ก่อนเข้าอยู่ในบ้าน หรือว่าอยู่แล้วทำอย่างน้อยปีละครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ซื้อมาใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นซื้อมือสอง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น อาจปัญหาที่เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับอาถรรพ์เหล่านี้ก็เป็นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้มหาชาญชาแนลก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ